โคตรเด็ดโคตรเด็ด สวัสดีครับนะนะนี่วันนี้ผมสั่งรอกและคันจากจีนมานะครับจะมาซื้อมาให้น้องเบนนะ ดูแต่ว่าดูสภาพกล่องแล้ว มันจะรอดหรือเปล่าไม่รู้ดู มันไม่ใส่ท่อใส่อะไรมาเลย เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้คือสภาพกล่องนะครับนะนะเละมากเลยเสียวมากเลยเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับข้างใน รอดตายรอดตายมีท่อ อันนี้เป็นรอกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นรอกนะ น้องเบนเขาชอบสีชมพู เลยจัดให้ นี่ ยี่ห้อกาว่า Hello Kitty กล่องบูบี้หน่อยนะ เบอร์พัน นะครับลูกปืนห้าบวกหนึ่ง กี่อัตราทด ห้าจุดสอง นะ พาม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  โคตรเท่ body ดูแข็งแรงนะ แข็งเกลียวด้วยครับ แจ๋ว ชมพูแป่นเลยอะ spool ก็แป่นเลยอะ ดูความลื่นนะ หุย หมุนโคตรนุ่มอะ ไม่มีเสียงก๊อกแก๊กเลยอะ โคตรเจ๋งอะ ปกติรอกราคานี้มันจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะ เฮ้ย ใช้ได้นะเนี่ย มันจะเขียนนี่เขียนว่า Hello Kitty ด้วยนะ เอช เค หนึ่งพัน แล้วก็ตรงนี้เป็นโลหะด้วยนะ แจ๋วแจ๋ว ดูสปูนนะ อันนี้ธรรมดา ธรรมดานะคลิกเสียงเป็นแบบแผ่นนะ แบบนี้ไม่ชอบเลยมันหักง่ายอ่ะ ลูกปืนห้าบวกหนึ่งนะ เดี๋ยวไว้ค่อยทำคลิปผ่านะครับ น้ำหนักเบามาก เบามากจุสายนี่น่าจะเต็มที่ พี อี ศูนย์จุดแปด มั้งเนี่ย เป็นเบอร์เล็กและยัง spool ตื้นอีกนะครับ ต่อมานี่ไฮไลท์เลยมาดูคันต่อนะ นี่ถุงสวยด้วย กาว่า Hello Kitty สปินนะ หกฟุตสองท่อน ยู แอล นะครับ ซองสวยเลยดูดีมีคลาส ดูข้างในนะ อืม ชิปท็อป อย่างดีนะ นี่คันอ่อนนะครับ สีชมพูแป๋นแหวนเลย ได้ก็ชมพูอ่ะ แจ๋วแจ๋วนี่โคน โลโก้มาแล้ว โอ้ยโลโก้อย่างเท่เลยว่ะ นี่อะไรอ่ะ อ่านไม่ออกนะของจีน ปึ๊บ นี่ อะไรนะนี่ S หกศูนย์สอง ยู แอล นะ hello kitty นะ มีรูปคิตตี้ด้วย กาว่า ชมพูทั้งอันยังเท่ไงอ่ะ นี่ ดูดูข้างหลังนี่คิตตี้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เขียนกาว่านะ งานค่อนข้างโอเคนะ เรียบร้อยดีนะ เดี๋ยวลองจับคู่กับรอกดูนะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โคตรเด็ดโคตรเด็ด เดี๋ยวเดี๋ยวไปลงงานจริงแล้วเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะครับ